ตามคำขอจากแฟนเพจของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ที่มี user ขอมาเกี่ยวกับเรื่องการจัดอันดับมือสไนเปอร์ จัดให้ตามคำขอครับ อาจจะล่าช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยครับ เหล่าบรรดาพลซุ่มยิงนอกจากจะมีความแม่นยำแล้ว ยังต้องมีอาวุธคู่ใจอย่างปืนไรเฟิลเอาไว้ยิงระยะไกล ซึ่งระยะที่ไกลก็ทำให้การยิงได้ยากขึ้น บางครั้งเราจะเห็นในภาพยนตร์ว่าเหล่าบรรดาสไนเปอร์ยิงได้แม่นยำมาก และแทบไม่พลาดเป้าเลย ซึ่งนั่นคุณอาจจะไม่เชื่อไม่เป็นไรครับ เพราะยังไงมันก็คือภาพยนตร์ แต่วันนี้เรามาลองดูสไนเปอร์ในชีวิตจริงกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ 10. โทมัส พลันเกต นายทหารชาวไอริชโทมัส พลันเกต สังกัดหน่วยแม่นปืนไรเฟิลที่ 95 แห่งกองทัพอังกฤษ เป็นผู้ลั่นกระสุนสังหารนายพล ออกัสมาเรีย ฟรานวาโคเบิร์ต แห่งฝรั่งเศส ในระหว่างการรบที่เมืองคาคาเบลอส โดยเขาซุ่มยิงในระยะ 600 เมตร ซึ่งเป็นระยะที่หวังผลได้ยากมากในสมัยต้นคริสตศตวรรษที่ 19 หลายคนอาจจะคิดว่ากระสุนนัดนั้นของพันเกตบังเอิญฟลุกเข้าเป้าหรือไม่ แต่ไม่กี่นาทีหลังจากสังหารนายพลออกัสแล้ว เขาได้ลั่นกระสุนอีกครั้ง และครั้งนี้กระสุนก็ไม่พลาดเป้าเช่นกัน 9. นายสิบเกรด สังกัดกองทหารราบที่ 4 ของรัฐจอร์เจีย ในระหว่างสงครามกลางเมืองของสหรัฐอเมริกา นายพลเกรดซึ่งเป็นทหารของสมาพันธรัฐได้ลอบซุ่มยิงนายพลจอห์นเซดวิกที่ระยะ 1,000 หลา ซึ่งเป็นระยะที่ค่อนข้างไกล และไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะยิงเข้าเป้า แม้กระทั่งนายพลเซดวิกเอง ผู้ตกเป็นเหยื่อก็ไม่เชื่อว่าจะมีใครยิงเขาได้จากระยะนั้น คำพูดสุดท้ายของนายพลเซดวิกก่อนที่กระสุนจะทะลุใต้ตาข้างซ้ายไประเบิดสมองของเขาคือ แม้กระทั่งช้างก็ไม่มีใครยิงถูกด้วยระยะขนาดนี้ 8. มาเรต ชัก มาวินนี่ นักแม่นปืนรายนี้เข้าร่วมหน่วยนาวิกโยธินแห่งสหรัฐอเมริกาในปี ค.ศ. 1967 และสังหารฝ่ายตรงกันข้ามไปทั้งสิ้น 103 รายในช่วงสงครามเวียดนาม โดยระยะซุ่มยิงปกติของเขาอยู่ที่ 1,000 หลา หลังสงครามสิ้นสุดลง เขาได้ลาออกจากกองทัพ และผันตัวเป็นครูสอนยิงปืน 7. ล็อบเฟอร์รอง ล็อบเฟอร์ลองเป็นเจ้าของสถิติซุ่มยิงที่ไกลที่สุดในประวัติศาสตร์ ในปีค.ศ.
2002 ระหว่างร่วมปฏิบัติการไล่ล่าผู้ก่อการร้ายอัลไคด้า 3 คน เขาใช้ปืนไรเฟิล .50 Caliber Macmillan Brothers TAC 50 ซุ่มยิงที่ระยะ 1.51 ไมล์ หรือ 2,430 เมตร กระสุนนัดแรกของเขาพลาดเป้า ขณะที่นัดที่ 2 ยิงถูกเป้สะพายหลังของผู้ก่อการร้าย และนัดสุดท้ายซึ่งเป็นนัดสังหารเข้าเป้าบริเวณหน้าอก 6. วาซิลี ไซเซฟ วาซิลี ไซเซฟ เกิดวันที่ 23 มีนาคม คศ 1915 และเสียชีวิตวันที่ 15 ธันวาคม คศ 1991 นายทหารผู้นี้ยิงสังหารฝ่ายตรงข้ามไปทั้งสิ้น 242 ราย เขาเติบโตในเมืองเยเรนินสคอย และเข้าร่วมในสงครามโซเวียตในฐานะเสมียน ก่อนที่จะอาสาเข้าร่วมหน่วยซุ่มยิงในการรบที่เมืองสตาลินกราด 5. ลิดมิลรา พายริชเชนโก ลิดมิลรา พายริชเชนโก เกิดวันที่ 12 กรกฎาคม คศ 1916 และเสียชีวิตวันที่ 10 ตุลาคม คศ 1974 ตอนที่พาริเชนโกอายุได้ 24 ปี เขาได้เข้าร่วมกองทัพสหภาพโซเวียต เพื่อต่อต้านการรุกรานจากทหารเยอรมนี ตลอดช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เธอได้สังหารฝ่ายตรงข้ามไปทั้งสิ้น 309 ราย 4. สิบตรีฟรานซิส เมกามากาเบล สิบตรีฟรานซิส เมกามากาเบล เกิดวันที่ 9 มีนาคม คศ 1891 และเสียชีวิตวันที่ 5 สิงหาคม คศ 1952 เป็นนายทหารจากแคนาดา เขาได้รับเหรียญตราเชิดชูเกียรติจากกองทัพถึง 3 เหรียญด้วยกัน อันเป็นผลมาจากการซุ่มยิงทหารเยอรมันจำนวน 378 นาย และจับกุมเชลยศึกได้มากกว่า 300 คนในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 นอกจากฝีมือการซุ่มยิงที่ยอดเยี่ยมแล้ว เขายังได้รับการยกย่องในฐานะนายทหารสื่อสารผู้กล้าหาญและผู้บังคับบัญชาที่ยอดเยี่ยม 3. อเดลเบิร์ต เอฟ. วอร์ดอน อเดลเบิร์ต เอฟ. วอร์ดอน เกิดวันที่ 14 มีนาคม คศ 1933 และเสียชีวิตวันที่ 18 ตุลาคม คศ 1995 เป็นเจ้าของสถิติพลซุ่มยิงที่สังหารฝ่ายตรงข้ามได้มากที่สุดของสหรัฐอเมริกา โดยเขาฆ่าฝ่ายตรงข้ามไปทั้งสิ้น 109 ศพในช่วงสงครามเวียดนาม 2. คาร์ลอส นอร์แมน แฮดคอก 2 คาร์ลอส นอร์แมน แฮดคอก 2 เกิดวันที่ 20 พฤษภาคม คศ 1942 และเสียชีวิตวันที่ 23 กุมภาพันธ์ คศ 1999 เขาได้รับสมญานามว่านักซุ่มยิงขนนกสีขาว โดยฝีมือการซุ่มยิงที่แม่นยำของเขาทำให้กองทัพเวียดนามประกาศตั้งค่าหัวของเขาไว้สูงถึง 30,000 เหรียญสหรัฐ ขณะที่นักซุ่มยิงสหรัฐอเมริกาคนอื่นๆ มีค่าหัวเพียงคนละ 8 เหรียญสหรัฐเท่านั้น และเขาสังหารทหารเวียดนามไปทั้งสิ้น 93 ศพ 1. ซิโมฮายา ซิโมฮายาเกิดวันที่ 17 ธันวาคม คศ 1905 และเสียชีวิตวันที่ 1 เมษายน คศ 2002 เป็นชาวฟินแลนด์และมีชื่อเล่นว่ายมทูตสีขาวหรือ The White Death เขาเกิดที่เมืองราวจาวีที่ใกล้กับชายแดนประเทศรัสเซีย และเข้าร่วมกองทัพฟินแลนด์ในปี คศ 1925 อย่างไรก็ตาม เขาเริ่มทำงานในฐานะพลซุ่มยิงเป็นครั้งแรกในสงครามฤดูหนาว ซึ่งเป็นสงครามระหว่างประเทศฟินแลนด์และรัสเซียในช่วงปีคศ 1939 ถึง 1940 ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นถึง -40 องศาเซลเซียส เขาได้ลอบสังหารทหารรัสเซียไปทั้งสิ้น 705 ราย เป็นยังไงกันบ้างหรอครับสำหรับ 10 สุดยอดตำนานมือสไนเปอร์ แต่ละคนนั้นเรียกได้ว่าแม่นกันจริงๆ หวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ